สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอ ขายรถ 12 ล้อตัวเดียวนะครับ ตัวลูกไม่ได้ขายนะครับ ขายเฉพาะตัวแม่ เครื่องยนต์ 345 แรงม้า เบรกแห้งช่วงล่าง ZM10 น็อต 7 เกียร์ มีสโลกลางนะครับ กระบะอลูมิเนียมอู่สุนชัยนะครับ รถพร้อมใช้ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ราคาอัปเดตล่าสุดประกาศขายกันในราคาตัวแม่อย่างเดียวนะครับ มีระบบลากพ่วง 835,000 บาทนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับ โทร 0926670899 นะครับ เป็นรถโรงสีนะครับ สภาพพร้อมใช้กันเลยนะครับ ตัวเดียวประกาศขายกันในราคา 835,000 บาทนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ การันตีว่ารถพร้อมใช้กันเลยนะครับ เอกสารทะเบียนเต็มพร้อมใช้นะครับ ไม่ได้ม79 หรือแจ้งจอดนะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับ ตัวลูกพ่วงไม่ได้ขายนะครับ ขายแต่เฉพาะตัวแม่ เนื่องจากตัวลูกพ่วงนั้นทางโรงสีได้ออกหัวเป็นรถใหม่ป้ายแดงมานะครับ ก็มาเกาะกับลูกตัวนี้นะครับ ก็เลยตัวแม่ก็เลยปลดระวางให้คุณท่านได้ไปใช้กันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวเดียว 835,000 บาทนะครับ ตัวนี้มีสโลกลางด้วยนะครับ เข้าไร่อ้อยหรือขึ้นเขากันได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 345 แรงม้าเป็นคันเร่งสายนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก่อนออกเดินทางก็โทรทักทายกันมาก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สวัสดีครับ